สวัสดีเพื่อนๆสายกระพง ทุกท่านก็เปิดหน้าเฟซดูนะครับว่ามีบ่อไหนน่าสนใจนะครับก็เลื่อนไปเลื่อนมามาเจอที่บ่อธนากรอีกแล้วความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ปลามันมีเยอะนะครับแต่ว่ามันเป็นปลาที่โดนแล้วนะครับก็มีโอกาสนะที่เราจะตามเก็บได้เรื่อยๆนะวันนี้ก็เลยมาซ้ำที่บ่อธนากรอีกครั้งอ่ะก็เดี๋ยวไปดูขอบบ่อนะวันนี้จะได้ถึง6แต้มหรือไม่กด Subscribe เลย
นะเดี๋ยวทับปลาผมนะ
นี่นะโอ้โหเจอกับนี่นะโปอินเดียในตำนาน
ในตำนานเลยนะ
ถ้าคนจำได้นะสัก 4-5 ปีที่แล้วนะ ที่เราได้ไปร่วมชะตากรรมอยู่ภาคหนึ่งนะ
คนหมานนะ
แล้วก็ไปติดทหารที่อินเดีย
ใช่
ใช่ปะต้องไปลอกแม่น้ำไนใช่ปะ
ถูก
หรือแม่น้ำอะไรนะไอ้ที่
แม่น้ำนายเลย
แม่น้ำคงคาแม่น้ำคงคาเฮ้ยนี่คนอินเดียปะเนี่ย
แม่น้ำ แมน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 
นี่นะได้ตัวแล้วนะ
นี่นะระวังทับปลาผมนะ
เฮ้ยตกเลยนี่ให้จบน้ำเดือดก่อนมองให้ตก <laughs> เดี๋ยวเก็บของก่อนนะเลยกัน เดี๋ยวขอลองกอก่อนนะยังไม่ต้องทำอะไรนะเพราะว่ามันยังขึ้นไม่หยุดนะฝั่งนู้นนะครับก็เอาหยิบชุดนี้มานะเดี๋ยวก็โชว์โบอินเดียสักหน่อยดิ ถ้าเดาลงไปโดนนี่คือยอมแล้วนะ
ยอม
<laughs> มันอยู่ที่ดวงไงปลากอตอนเช้าเนี่ย จริง ทำตาเบลอๆไว้
ยังมีที่ทำเป็นเผลอๆนะ
ไม่เบลอๆมัน
ทำแบบยืนคุยกันอะไรเงี้ย
อยู่ที่ดวงอย่างเดียว นี่คิดดูเลยคนยืนมาหาสารนี่ จะมากัดได้ไงนอกจากดวงแบบดวงเจออะ ไม่ได้ว่าแอกเอิกอะไรได้หรอก ดวง แต่ถ้าว่าหมดไอ้พันแบบพวกนี้แล้วเนี่ยอันเนี้ย
เดินสเต็ปไปฮะ
ต้องหาแหละ ใช่มันเห็นแต่มันไม่เด็ก แต่ถ้ากอนี่คือไม่ต้องทำอะไรหรอกปิดตาไปเถอะ โดนก็โดนไม่โดนก็
ไม่โดนก็ไม่
ไม่โดนก็เจ๊ง
แล้วก็ต้นทุนอยู่ตรงมันแล้วเนี่ยประกอบ
อ่ะนะเดี๋ยวก็เล่นๆไปก่อนนะสัก10 นาทีนะ แต่ จริงอยู่จุดเดียวด้วยตรงกลางด้วย มันเอาไม่ไกลเอาตรงหัวเนิน ทุกทีเดือดทุกทีอยู่แล้วตรงนั้นน่ะบางมาจะไรมองเห็นน่ะนะ ไหวรู้ยัง <laughs> เบิร์ด ปลากอมันก็กัดง่ายกันนะเนี่ย อันนี้คือฟุกบ่าย
มันจะมี
ต้องซีเรียสเนี่ยฟุก
บึกขาดระเบิดคายอ่ะ
<laughs> ปลากอมันอยู่ที่ดวง ตัวแรกขึ้นมา ไหวรู้ยังอ่ะ
รอดแล้วอ่ะ
<laughs> อดเฉย เอายกัดเยอะอุ้ยเย้ยขาด เฮียสายมันไปพันปลาย
ดีไม่หัก นะอย่าตื่นเต้นนะ
จบแล้วเนี่ย
นะอย่าตื่นเต้นนะ
พอละไม่กอละ เลิก อ่ะเลิกมากอพอแล้ว
ไปไหนกันต่อ
กอให้รู้
ก่อให้ดู
อ่ะพอนะเลิกนะปากอเดี๋ยว ใส่ชุดยกกระดีเลยนะเดี๋ยวเอากระดีเลยนะ เดี๋ยวลงเป็นสีเลมอนก่อนเลย นะครับส่วนมากผมจะเปิดสีเลมอนนะอันนี้เอาเลมอนตัวทองก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นเลมอนตัวเงินนะครับเงินกับทอง ความสะท้อนน้ำมันก็ต่างกัน นะครับลองดูนะ เปิดหัวนะเช้าๆลองเอาสีสดๆลงไปก่อนนะไปเลย นะยังขึ้นอยู่นะปลากอหัว โหนกนู้นยังขึ้นดีอยู่นะ เดี๋ยวลงเป็นกระดีเลย ช่วงนี้กี่โมงละ8:45นะจะลองไล่นะครับแล้วเดี๋ยวจะไล่ลงไปเป็นสีดำ นะโต้งได้จากลูกอมแล้วนะฝั่งนู้นนะ ยังขึ้นอยู่นะเห็นไหม ปลายางนะ ถ้าปลายางก็ยังกอได้ลุ้นอยู่นะแต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยเอานะเอาฝั่งนู้นดี นะครับหันฝั่งนู้นนะหัวเนินฝั่งนู้นนะครับเอาปลายางดีนะ เดี๋ยวเอาจริงนะ ยังไม่หายชุเลยนะเนี่ย ทั้งคู่อ่ะทรงตกทั้งคู่นะ
แล้วบ่ายตรงตกไม่ไหว
ไหนก็ทรงได้อยู่นะ
ตกน้ำ
ทรงได้อยู่นะ
ดีแต่ตรงอะนะ ดูดีแต่ท่อ ดีแต่ท่อล้อไม่หมุน
เออดังในท่อ โคตรน่ากินเลย
โอ้โหไม่ป่าไม่ คือ ป่าไม่ คือ
กี่โลไปรู้ยัง บายชงไปหน่อยดีไหว
ลูกค้าระเบิดท้ายอ่ะ
ตาขวานะครับ ฮะโดนแล้วก็ดีดำสลิม วิ่งนู้นวิ่งแดงอ่ะ
นี่วิ่งนี่มันวิ่งอะไร
นี่มันเล็กปลาวังมันใหญ่
ว้า นี่ก็หลุดเอาลุดนะ
ขวานะครับ แม่งโฉบอย่างแรง ตกใจเลยโฉบแล้วแม่งขึ้นน้ำเลย
กี่กรัมครับตัวนี้
2.5 ผม
สีอะไรครับ
สีสลิมครับผมเอ้ยนี่มันรู้งานนี่หว่า
สีหมานประจำตัวครับ
สีหมานครับผม เปลี่ยนที่หมานโดนเลยครับผม โอ้โหขอบปากเลย อย่างนี้รอดยาก เยเด้อ
ขอได้ไหมครับ
เฮ้ยน้าก็ได้ปลาแล้วเดี๋ยวถ้าว่าตอนเย็นไม่พอเดี๋ยวเอาปลาบางมากิน
หลุดเลย ไม่เอาเดี๋ยวผมตกเอง
นะโอเคนะ
หลังถังยังไม่เต็มมันอ่ะ
เต็มปากเนี่ยตัวหมานดำสนิมเลย เอาอีกแล้ว ไม่ดีที่เราอย่างเดียว
ที่แถวนี้ก็ดีกัดกระโต้งมาตีไม้แรกกันเลย
อย่างเงี้ย
แต่แกทำหลุดไง
อ้าว ขยับมากลางบ่อนะฝั่งนี้น่าจะตีง่ายสุดนะฝั่งนู้นนี่โอ้โหลมพายุ ตัวแล้วครับระเบิด
7 ตัวครับ
เอา
ผิดฟอร์ม
<laughs> น้ำมันไก่เนี่ย
<laughs> ผิดฟอร์ม นี่ผมมายึดเนิน350ได้เนินเนี้ย
โอ้โห
ปากกอยเข้าทาง
โอ้โห
ปลาหมุนปลาหมุน
เจ็ดตัวก็น่าจะถึงนะถ้ามันกัดกอนะเมื่อเช้า
ใช่โอ้โหกอระเบิดเลยแต่เมื่อเช้าผมกอไม่กินซ้ายขวากินผมกอไม่กิน
7 ตัวจริงเหรอเนี่ย
จริงครับ7 ตัว
ไม่มีใครเชื่อเลย
ดูดิ
พูด2 ทียังไม่มีใครเชื่อเลยกันเลย
ต้องย้ำย้ำด้วยนะ
คำพูดไม่น่าเชื่อถือขนาดนี้ ผลงานไม่น่าเชื่อถือ
คือแบบพูดต้องย้ำอีก
เกินไปอ่ะมันเกินไป อ่ะ วันต้นยังมันยังไม่น่าถึงเลย
วันต้น2 ตัว3 ตัว
นะเดี๋ยวจิ้มไปเรื่อยนะ โดนแล้วนะปลาเท้านะไม้ที่สอง อาขวานะครับอาขวานะครับนะก้า สีหมาเรามาแล้วนะครับปลาเท้า นะเคาะไปไม้ที่สองนะ
บางไปเดินทำไมบ่อนู้นครับ
พง <laughs> กระพงมะเนี่ย
ไปสำรวจหมาย
นี่กระพงมะเนี่ย
มันแรงดีนะ
โอ้พง
แปะนะบังนะ
แปะครับแปะครับ กระพงจริงๆด้วย ได้ครับได้ครับ ไอ้กัดอย่างนี้มันกัดไม่เกินเท่าไหร่นะ
ใช่
กัด
มันโดน
ขอบโฉบโฉบอ่ะ
ผมก็โดนปากนะ
นะตัวที่สาม จาก สปาย 2.5 นะครับสีปะเทาเคาะนะ ถ้าเอาเรื่อยๆนะถ้าซ้ำนี่รู้เรื่องอ่ะเลย อุ้ย
เขามีคนตกได้ ไม่ได้ผมว่าผมก็จับนะ ไม่ได้ เป็นไงเห็นว่า ยับมานู่น
ยับมาเข้าหลุมเลยอ่ะ
ยับมาโดนน่ะ
ไฟไทเกอร์ นะ 2.5 ยับเข้าหลุมดูเลยอ่ะ มาขวานะครับ มาขวานะบ่ายมาขวานะ บ่ายมาขวาตัวบ่าย ฮะ หยับเข้ามาได้เรื่องเลยนะ <laughs> อยู่ตากแดดตั้งนานนะ ปาซ้ายนะครับ ตรงนี้ใหญ่บัง
พอจะเลิกเป็นนี้ทุกที
นี่โลกว่า นี่ตัวใหญ่ แรงดีมากเลย
ถึงไหน
อันนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ ขอบคุณครับ โอ้ตัวใหญ่เลย
ยังไงมุมนี้แล้ว
บึ้มเลย มุมขอบปากทุกตัวเลยนะ บาย
กัดเหยื่อ
มากัดแต๊บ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  นี่ดูตัวนี้โลกว่านะโล1โล2เนี่ยไฟไทเกอร์ขอบปาก อ่ะตัวที่4นะอีกตัวเดียวก็รอดแล้วนะตอนนี้บ่ายโมงนะครับปลาแม่งกัดเรื่อยๆเลยนะครับกัดดีมากนะครับส่วนคนที่ได้เยอะนี่ได้เกือบ20ตัวแล้วนะ ยงน้ำเช้าก็ได้คนละ5 6 7 8ตัวเลย นะครับส่วนตัวตอนเช้ามาไม่ทัน นะแล้วก็ตามเก็บมาได้4ตัว นะครับแล้วปลาขึ้นเรื่อยๆนะมองไปเนี่ยคือขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆไม่ได้หยุดเลยนะ อ่ะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะช่วงบ่ายว่าจะได้เพิ่มอีกสัก ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวหรือเปล่าอ่ะก็ subscribe เลย
นั่งตกกันนิ่งเชียว น้าโต้งก็แกล้งตีกับหลังก็ได้นะบ่อนั้นอ่ะ เจ้าของก็ไม่เห็นหรอกแกล้งตีกับหลังเลย
นะปลั๊กก็เอาแล้วนะแต่มันก็ไม่โดนนะไม่โดนเรานะ เดี๋ยวหันมายกดีกว่านะ นะแต่ก็เอาคนอื่นนะ แต่ก็ไม่ได้ต่อเนื่องนะครับตัวหนึ่งก็เงียบหาย นะครับงั้นหันมาเป็นกระดี่ดีกว่านะ ครับเป็น เหยื่อชนิดเดียวที่ผมใช้ทน ส่วนเหยื่อชนิดอื่นนี่มันใช้ไม่ทนนะถ้าว่ามันนานๆไม่เอาก็ใช้ไม่ทน วันนี้นะสำหรับบ่อธนากรฟาร์มนะครับก็คงจะต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะสรุปเลยนะครับตอนช่วงเช้าปลากัดดีมาก นะถือว่าเดือดมากๆนะครับแต่ส่วนตัวมาไม่ทันนะตอนเช้านะครับแต่ว่ามาไม่ทันแต่ก็ยังรู้สึกว่ากอเอาดีมากนะครับแล้วก็ไปเอ็กซ์เดนนะครับไม้ที่2ขาดนะ <laughs> สปินขาดนะก็เลยไม่ได้กอต่อนะแล้วก็มองโดยรวมนะครับปลาเอาปลายาง 90% เลยนะครับช่วงเช้านะกัดดีมากบางคนที่ได้นี่คือ10กว่าตัวแล้วนะครับตอนเช้านะแล้วจบ20กว่าตัวก็มีนะวันนี้นะครับถือว่ากัดดีมากนะส่วนตัวคือมันไม่ใช่วันของเรานะรู้สึกว่ายากนะปลามันไม่กัดมือเรานะวันนี้จบไป4แต้มเป็นเสน่ห์ของกระพงนะครับมีได้มากได้น้อยไม่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องลาแต่เพียงเท่านี้กด Subscribe แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ